พี่คะ หนูซื้อของไปเมื่อกี้พี่ยังไม่ทอนเงินให้หนูเลยนะ
ยอดเท่าไหร่คะ
หนูซื้อไปห้าสิบบาทค่ะ แต่ว่าหนูจ่ายใบพันต้องทอนเก้าร้อยห้าสิบแต่ว่าตอนนี้หนูยังไม่ได้เงินทอนเลยค่ะ
ใช่เหรอ มีแบงค์พี่มีแบงค์พันอยู่สามใบอ่ะ อันไหนของน้องคะจำได้ไหม
หนูจะจำได้ยังไงคะพี่ หนูไม่ได้เขียนชื่อไว้สักหน่อย
เออ ก็นั่นน่ะสิเนาะ ซื้อห้าสิบบาทใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวพี่ทอนให้เก้าร้อยห้าสิบนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่
กล่องละร้อยกล่องหนึ่งมีหกแผ่นเหรอ แตงโม ไข่มุก แตงกวาทับทิมเอาสองอันแล้วกัน ก็ส้ม หกซองพอดี กล่องละร้อยสามสิบห้าเหรอ โอ้โหหนึ่งกล่องมีตั้งหกชิ้นเลย เอาไปลองสีละสามซองแล้วกัน จ่ายตังค่ะเจ๊
ค่ะ อันนี้ซองละยี่สิบห้าหกซอง อันนี้ยี่สิบบาทกี่ซองคะ สามสี่ห้าหกหกซองเป็นร้อยยี่สิบทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบนะคะ
หนึ่งร้อยกับร้อยสามสิบห้าก็เป็นสองร้อยสามสิบห้าบาทสิ
ไหนคะหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยสามสิบห้า
ก็ราคากล่องไงที่หยิบมาให้มันเป็นกล่องหนึ่งพอดีเนี่ย
ราคากล่องอ่ะมันไม่ได้ค้ากันแบบนี้นะคะลูกค้า
มันก็เหมือนกันนั่นแหละที่ราคากล่องมาเลยไม่ได้เหรอ
อะไรนะ
คิดเงินค่ะ
สามศูนย์คูณสองทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบ บาทค่ะ
อุ๊ย มีเงินแค่สี่ร้อยอีกหกสิบบาท เซ็นไว้ได้ไหมจ๊ะ
เฮ้ยเซ็นไม่ได้หรอกค่ะคุณลูกค้า
งั้นเดี๋ยวเอามาให้อีกนะ บ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ย
งั้นลูกค้าฝากของไว้นี่ก่อนก็ได้ค่ะ ลูกค้ากลับไปเอาเงิน เดี๋ยวรอนะคะ
โอ๊ย บ้านใกล้แค่เนี้ย เดี๋ยวเอามาให้น่ะ
บ้านใกล้แค่นี้ก็ไม่ได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าลูกค้าไม่เอาเงินมาให้ดิฉันก็โดนหักเงินสิคะ
ไม่โกงหรอกค่ะ ดูหน้าฉันด้วย
เอาลูกค้ารีบๆมานะคะ เดี๋ยวจะรอ โอ้ยจะปิดร้านอยู่แล้วเนี่ย ไม่เห็นจะมาเลย ไหนบอกจะไม่โกงไง
มิงมิงมานี่หน่อย
ค่ะป้านก
มาไปธนาคารให้ป้าหน่อยนะ
ค่ะ
ธนาคารกรุงศรีนะนี่เงินอยู่ในนี้แล้วขับรถดีๆ
ค่ะ
เออไปฮัลโหลว่าไงมิง
ค่ะป้านกเงินไม่ครบค่ะ
ฮะเงินไม่ครบเหรอขาดเท่าไหร่
ขาดพันหนึ่งค่ะป้านก
อ๋อพันหนึ่งแล้วมิงถามพนักงานหรือยังเขาได้นับเครื่องให้เปล่า
นับหลายรอบแล้วค่ะป้านกนับห้ารอบแล้วนับทั้งเครื่องทั้งมือเลยค่ะ
เอ่อห้ารอบเออเออไม่ครบเหมือนเดิมโอเคไม่เป็นไรถ้างั้นก็เอายอดตามนั้นเลยนะขาดพันหนึ่งนะอ่ะกลับมาได้เลย
ป้านกจะคิดว่าเราขโมยหรือเปล่านะ
ของตีกลับนี่ไง มิ้ง เรามาเช็คของตีกลับไหมอะว่ามัน มิ้ง มาดูของตีกลับไหม
อ้าว ถามพี่หมวยก็ได้ มิง ตอนเย็นเราเอานี่ไปไลฟ์สดกันเถอะแบบสีสวยมาก
ไม่ไลฟ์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 จะกลับบ้าน
ทำไม
จะกลับบ้าน
เอ้าจะกลับบ้านทำไมอ่ะ
จะกลับบ้านไม่มีอะไรหรอกจะกลับบ้าน
เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไร
เอ้า
ป้านก
เออ
มิ้งมันบอกหนูว่ามันน่ะไม่อยากไปฝากเงินให้ป้านกแล้วอ่ะ
อ๋อเรื่องเมื่อกลางวันใช่ไหม่
ใช
เออป้าน่ะตั้งใจจะมาคุยกับมันอยู่แล้วแต่ว่างานมันยุ่งไงเลยยังไม่ได้คุยทำไมหรอมิ้งมันเป็นยังไง
อืม มันนอยทั้งวันเลยมันไม่พูดไม่จากับใครเลยมันคงคิดมากเลยป้านก
อ๋อ อืมอืมอืมไปงั้นเดี๋ยวเดินไปหามันเลย
ค่ะ ค่ะค่ะป่ะ
มิ้ง เออเห็นพี่หมวยมาเล่าให้ป้าฟังเรื่องเงินใช่ป่ะ เออมันเป็นความผิดพลาดของป้าเองคือป้ารีบไงก็เลยไม่ได้เช็คอีกรอบนึงเอาอย่างนี้นะคือคราวหน้าเดี๋ยวป้าจะนับก่อน เสร็จแล้วก็ให้มิ้งนับเราสองคนนับด้วยกันแล้วค่อยให้มิ้งเอาไปฝากมันจะได้ชัวร์เนาะจะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายเนาะ เออไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมาก
อยู่ที่นี่มีครีมของเคียนูตไหมคะ
มีทั้งครีมซองแล้วก็โฟมล้างหน้าเลยค่ะ เลือกดูด้านนู้นเลยนะคะ หาตัวไหนอยู่ถามได้นะคะ
เออคือคือว่า
เข้ามาทำไม
แม่นั่งตากแดดรอนานแล้วแม่หิวน้ำ
โอ้ยนี่เอาไปแล้วนั่งรออยู่ข้างนอกนะไม่ต้องเข้ามา
ได้ได้
เออนั่นคุณแม่น้องเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ แม่เข้ามาทำไมบอกว่าไม่ต้องเข้ามา
เออแม่หิวข้าวทำไมเลือกนานจังเลยลูก
เลือกครีมมันก็นานแบบนี้แหละบอกแล้วไม่ต้องมาด้วยหน้าก็แห้งเป็นคราบไปหมดแทนที่จะอยู่บ้านอายคน
คุณแม่หน้าแห้งเหรอคะ หนูมีตัวนี้แนะนำค่ะ มอยเจอไรเซอร์ของเคียโนต ตัวนี้ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวหน้าค่ะ แล้วเป็นมอยเจอไรเซอร์เนื้อเจลบางเบา ผิวมันหรือผิวแห้งก็ใช้ได้นะคะคุณแม่
เหมือนตัวนี้แม่เห็นลูกสาวใช้อยู่นะใช่ไหมลูก
อืมหนูก็ใช้ประจำแหละตัวเนี้ย
ทำไมไม่ให้แม่ใช้ด้วยล่ะลูกปล่อยให้แม่หน้าแห้งอยู่ได้
ใช้ทำไมแก่แล้วเปลือง
เออคุณแม่คะ งั้นเดี๋ยวหนูให้เอาไปใช้นะคะ เนี่ยค่ะ
ให้ฟรีเลยเหรอลูกบุญรักษาพระคุ้มครองนะลูกนะขอให้เฮงๆรวยๆนะคะขายร่ำรวยนะจ๊ะลูก
สาธุ ขอให้สมพรปาก พรจากพ่อแม่เป็นพรที่ประเสริฐที่สุดนะจ๊ะ ลิปสีนี้สวยอ่ะ เราขอซื้อได้ไหมเธอ
สีแดงไม่เหมาะกับผู้หญิงเรียบร้อยอย่างเธอหรอกครับ เรียบร้อยอย่างเธอต้องเอาสีชมพู
ร้านนี้แหละเครื่องสำอางเยอะมาก
อุ๊ยไปดูกัน ฉันอยากได้ลิปที่มันแบบแดงแดงที่สุดแดงแซ่บๆเลยมีไหมแก
ฉันก็อยากได้แดงแซ่บเหมือนกันนะ นี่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 เออนั่นแหละแดงแซ่บ
เออใช่เหรอ
นิว
เธอ
เออทำไมแต่งตัวแบบนี้
เออเราก็แค่ออกมาเที่ยวกับเพื่อน
เรารับไม่ได้เราเลิกกันเถอะ
ฮะ เลิกกันเลยเหรอ
เราไม่ชอบผู้หญิงแต่งตัวแบบนี้
ผู้หญิงแต่งตัวแบบนี้มันเป็นอะไร
แม่เราไม่ชอบผู้หญิงแบบนี้
แล้วแม่เธอชอบผู้หญิงแบบไหน
แม่เราชอบผู้หญิงเรียบร้อยและธรรมดาที่เรียบง่าย
งั้นเธอก็ไปหาคนอื่นเลย เราก็เป็นอย่างนี้แหละ เราชอบแต่งตัวแบบนี้ เราเป็นผู้หญิงเรียบร้อยให้แม่เธอไม่ได้หรอก
ร้อน ลูกค้าไปไหนหมดวันนี้อ่ะ อากาศก็ร้อนร้อน
ป้านกสายแล้วเปิดแอร์เลยไหมคะ
เปิดได้ไงนิว ยังไม่มีลูกค้าสักคนเลย เปลืองแอร์ตายเลย
แล้วป้านกไม่ร้อนเหรอคะ
ไม่เห็นจะร้อนเลย ไม่ไหวแล้วนะ พัดลมก็ไม่เห็นจะเย็นเลย
โอ้ป้านกเปิดแอร์ได้ยังคะเนี่ยจักระแล้หนูเปียกหมดแล้วเนี่ย
ทำไมไม่มีความอดทนกันเลย เอ อาร์ เอ อาร์ ก็จะเปิดแอร์แค่นี้ก็ทนไม่ได้ ถามจริงเวลาอยู่บ้านอ่ะเปิดแอร์ทั้งวันเลยหรือเปล่า
ไม่ได้เปิดค่ะเพราะบ้านหนูมีแต่พัดลมไม่มีแอร์ค่ะ
โอ้ยป้านกบ่ายสามแล้วนะคะเนี่ย เปิดแอร์ได้ยังคะ
โอ๊ย
ป้านกเป็นอะไรคะ
ก็ร้อนนะสิ ถามได้
ร้อนแล้วทำไมไม่เปิดแอร์ล่ะป้านก
เออ อดทนอีกนิดเดี๋ยวก็ปิดร้านแล้ว
คิดตังค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบห้าค่ะ ใส่ถุงไหมคะ
ใส่ค่ะ
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
คิดตังค่ะ
ต่างหูยี่สิบบาทค่ะ
ใส่ถุงให้หน่อยค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
คิดเงินหน่อยค่ะ
วันนี้เป็นวันลดโลกร้อนนะคะ ทางร้านจะคิดค่าถุงสองบาท ลูกค้ารับถุงไหมคะ
โหสองบาทเลยเหรอคะ งั้นถือเอาก็ได้ค่ะ
คิดตังค่ะ
อ๋อ อันนี้ลูกค้ารับถุงด้วยไหมคะ
รับค่ะ จะให้ห่อไปได้ยังไง เยอะขนาดนี้
วันนี้เป็นวันลดโลกร้อนนะคะ ทางร้านจะคิดค่าถุงถุงเล็กสองบาท ถุงใหญ่ห้าบาท ของลูกค้าน่าจะใช้ถุงใหญ่สองถุงเป็นสิบบาทค่ะ
ฮะสิบบาท ไม่ต้องไม่ต้องฉันจะห่อไปเอง บ้าบอหรือเปล่าค่าถุงตั้งสิบบาท โอ้โห
ไปเฮ็ดงานกันนะแม่
เบิกเงินนี่เด้อตอนแรกเนี่ยนมลูกมึงเบิดเด้
เออเออบางวันดีๆนะเด้อไม่แหงดื้ออยู่เดี๋ยวนี้
กะเบิ้งมันตลอดละกูบ่เบิ้งไผสิเบิ้งให้กูดีเด้อค่าเลี้ยงนั่นบ่แม่นให้กูเลี้ยงฟรีๆเมื่อก่อนยังปล่อยมันนอนอยู่ผู้เดียวมันยังตื่นสิให้หาคนอีกละ
ฮะ ฮะ คุณคะ
ครับ
กระเป๋าตังค์หล่นค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เก็บกระเป๋าให้
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณชื่ออะไรครับ
ชมพู่ค่ะ
ทำงานอยู่ที่นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ เจ๊คะหนูกลับก่อนนะคะ แต่เออหนูขอเบิกตังค์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้เอาเท่าไหร่ล่ะ
สองพันค่ะ จะไปซื้อนมให้ลูก
เลี้ยงลูกคนเดียวมันก็เหนื่อยแบบนี้แหละสู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะเจ๊ เอ้า อันนี้ค่าเลี้ยงหลาน อันนี้เสียไปไว้ไปซื้อนม
เบิดเดือนในพันเดียวนี่
เออก็สั่งเอาอีกยังว่ามี อันนี้เสียไปซื้อนม
เฮ้ยไปเมื่อเมื่อ
เจ๊ครับ ฝากเงินให้น้องชมพู่หน่อยครับ
เออ เงินอะไรคะ
เอาไว้ให้ชมพู่เลยครับ
พี่หมวย
อะไร
ที่เราแพ็คทรีทเมนต์ส่งให้ลูกค้าวันนั้นน่ะจำได้ไหม
เออจำได้ ส่งผิดเหรอ
ไม่ได้ส่งผิดแต่มันแตก
แตกเหรอ แพ็คดีขนาดนี้แตกได้ยังไงอะแล้วใครจะรับผิดชอบอะหรือว่าเราต้องรับผิดชอบ เพราะเราเป็นคนแพ็คแต่ว่าป้านกเป็นเจ้าของร้านป้านกก็ต้องรับผิดชอบสิ
หรือขนส่งต้องรับผิดชอบ เพราะว่าขนส่งทำแตก
แล้วใครจะรับผิดชอบล่ะ